ไม่บ่อยนะที่ผู้หญิงนอกชุมชนการบินและอวกาศอย่างฉันจะอยู่นี่ มาร่วมเทศกาลวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์อะไรเนี่ย แต่ฉันก็มาแล้ว เป็นเพราะแฟนหนุ่มอัจฉริยะของฉันชื่อไมค์ผู้เพิ่งเข้าร่วมโครงการวิศวกรรมการบินและอวกาศของ MIT ได้ เรื่องพวกนี้น่าสนใจมากจริงๆ ดีมากที่ไมค์พาฉันมาที่นี่ นี่เธอทำโปรเจกต์ของฉันพัง เธอเป็นใคร ขอโทษ ฉันเป็นแฟนไมค์ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาไปคุยกับสาวอื่น ทั้งที่แฟนสาวกำลังงานเข้าแบบเนี้ย เธอคนนั้นเดินตามไมค์และซ่อมโมเดลที่ฉันเพิ่งทำพังไปได้ทันที แต่งตัวฉูดฉาดกลบที่ตัวเองไม่มีสมอง เบาๆหน่อยสินั่นแฟนไมค์นะ จริงอ่ะ ผู้แทนนักเรียนเราหลงสาวเซอร์เหรอ ฮะ ฉันนึกว่าไมค์กับลีอันนาเป็นแฟนกันลีอันนาเหรอ สาวสวยที่เพิ่งซ่อมไอ้โมเดลยานอวกาศบ้าๆนั่นในเสี้ยววินั่นน่ะเหรอ โดนจับเป็นคู่จิ้นกับแฟนฉันเหรอ ว่าไปฉันโคลอี้นะ โทษทีที่ไม่ได้แนะนำตัวเร็วกว่านี้ ฉันแค่ไม่เคยรู้สึกกังวลในตัวเองแบบนี้ ไมค์กับฉันคบกันมาตั้งแต่ high school แล้ว ตอนนั้นฉันเป็นสาวป๊อปแล้วก็มีหนุ่มตามจีบเพียบ ทุกคนดูประหลาดใจที่สาวอย่างฉันไปคบหนุ่มเนิร์ดอย่างเขา แต่ตอนนี้ไมค์กลับได้ฝึกงานในนาซาแล้ว ทั้งๆที่อยู่ปีหนึ่ง ดูเหมือนเขาจะเป็นคนดังในหมู่เพื่อนๆ และฉันก็เป็นแค่แฟนสาวไร้สมอง เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะเป็นแฟนของนักเรียนหัวกะทิแบบเขา ฉันหยุดคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในเทศกาลวิทยาศาสตร์ไม่ได้เลย ฉันก็เลยตัดสินใจคุยเรื่องนี้ในรายการของฉัน Bubble Bus แม้ว่าฉันจะไม่เปิดหน้า ฉันก็มีผู้ติดตามเพียบ และทุกครั้งที่เปิดรายการ พวกเขาก็จะถมช่องคอมเมนต์ด้วยความตื่นเต้น สวัสดีอีกครั้งค่ะเพื่อนๆ หัวข้อวันนี้ก็คือ ใจคนเราเปลี่ยนได้ไหมตอนที่ไปเรียนต่อ ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งแซลลี่ เธอคบกับแฟนหนุ่มมา2 ปี 10 เดือนและ 21 วัน แต่ตอนนี้เขาเรียนวิทยาลัยในอีกรัฐ และอยู่กับเพื่อนใหม่ และสาวใหม่ เธอควรกังวลไหมว่าตัวเองจะตกกระป๋อง แง่อยู่แล้ว นอกตาก็นอกใจ เพื่อนเธอควรชิงทิ้งเขาก่อนเลย ต่อจะให้รักกันขนาดไหน ก็หนีคำสาป3 ปีไม่พ้นหรอก ไอเรื่อง3 ปีเนี่ยจริงนะ รักหวานช่วง high school เจอความจริงก็ตายเรียบ ไมค์กับฉันอยู่ด้วยกันมาเกือบ3 ปีแล้ว นี่เราโดนคำสาป3 ปีเล่นงานอยู่เหรอ ทุกคอมเมนต์ดูจะเชื่อหมด ส่วน user Twinkle Star ดูจะคิดว่าคำสาปนี้ไร้สาระ คำสาปไม่มีจริงหรอก ความสัมพันธ์มันไม่ง่ายนะ ทั้งสองฝ่ายต้องพร้อมทุ่มเทเพื่อรักษาความสัมพันธ์ในระยะยาว 2 ปีหรือ 10 ปีก็ไม่เกี่ยวหรอกนะทำไมคนซีเรียสอย่าง Twinkle Star ถึงฟังรายการฉันนะ ตั้งแต่ช่วงที่ฉันเพิ่งจัดรายการ คนนี้ก็มาคอมเมนต์ด้วยคำคมงงๆ น่าเบื่อตลอดเลย ฉันว่าคำสาปนี้ไม่ได้ไร้สาระนะ ไม่ว่าจะความสัมพันธ์3 ปีกับเพื่อนสนิทคนแรกชื่อเอลล่า หรือพ่อแม่ฉันหย่ากันหลังแต่งได้3 ปี หมุดหมาย3 ปีมันจริงนะ อันที่จริงฉันรู้จักคู่หนึ่งที่ชนะคำสาปได้ ปู่ย่าของฉันเอง คุณปู่ออกจะเย็นชาแล้วก็เก็บตัว ที่สนใจเพียงภรรยาของท่านเท่านั้น ฉันเลยถามคุณย่าว่าความลับสู่สายสัมพันธ์ราบรื่นนี้คืออะไร อย่างแรกซึ้งใจในตัวแฟนหลานและเห็นค่าความรักเอาไว้ อย่างที่สองรู้จักเขาให้ดีกว่ารู้จักตัวเอง 3. หัดให้อภัยและขอโทษ แค่นั้นเหรอ ดูไม่เป็นประโยชน์เท่าไหร่ ความสัมพันธ์ของเรากำลังหน้าสิ่วหน้าขวานนะ และฉันต้องทำอะไรสักอย่างจริงๆอะในตอนนั้นเองก็มีคนเข้ามาในห้องครัว และฉันไม่อยากจะเชื่อเลย พี่สาวฉันมินดี้ ฉันไม่ได้เจอเธอมานานมากเลย ตั้งแต่เธอย้ายไปอยู่กับพ่อ ฉันเล่าเรื่องที่กลัวให้มินดี้ฟัง และเธอดูจะเข้าใจดีว่าทำไมฉันกังวล ไม่ต้องห่วงหรอกน้อง ฉันจะอยู่ที่นี่สักพัก จะได้ช่วยพวกเธอก้าวผ่านคำสาปไป และจุดไฟรักขึ้นมาใหม่ อย่างแรกเลย เพราะว่าไม้เป็นเด็กเนิร์ดตัวพ่อ เธอต้องทำตัวเด็กเรียนมากขึ้น ฉันทำตามมินดี้เสนอ ฉันลองแต่งตัวในลุคเด็กเรียนดู แล้วก็ไปเจอไม้ที่สวนสนุก อ้าว นั่นมาแล้วล่ะค่ะหือโคลอี้ เธอดูเปลี่ยนไปนะ เธอสวมแว่นตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันสวมตลอดแหละไหมนายคงไม่สังเกตน่ะ ฉันอยู่ยันดึกเพื่อดูสารคดีเกี่ยวกับฟิสิกส์ ตอนนี้ได้เวลาทำให้ไม้ปลื้มด้วยความรู้ ว่าจริงๆแล้วน้ำพุทำงานยังไงโดยไม่ใช้ไฟฟ้า และทำงานได้ด้วยแรงโน้มถ่วง ว่าไขมันในไอศกรีมเป็นไงที่จุดเยือกแข็ง และฉันได้รสของหยดไขมัน และแรงจีกับแรงเฉื่อย เอามาคิดร่วมกันได้ยังไง ตอนที่ช่างกลทำรถไฟเหาะเพื่อความระทึก แต่เขาดูไม่ประทับใจเลยสักนิดเดียว โคลอี้ วันนี้เธอดูไม่เป็นตัวเองนะ นี่เธอโอเคไหมเนี่ย ฉันไม่โอเค ฉันกระดิกเท้ามาตั้งนานแล้ว แต่นายไม่สังเกตว่าเชือกรองเท้าฉันหลุดเลย นายไม่ให้ฉันชิมไอศกรีมก่อนเหมือนอย่างเคย และนายไม่เห็นด้วยว่าฉันทุ่มเทเรียนเรื่องวิทย์มาเพื่อนายอีกด้วยนะ ขอโทษนะ ฉันมีเรื่องโปรเจกต์ใหญ่อยู่ในใจแล้วไมค์เจงกินส์ นายเปลี่ยนไป ไมค์ที่ฉันรักและรู้จักเป็นคนเอาใจใส่ และไม่ปล่อยให้ฉันเดินไปมาทั้งที่เชือกรองเท้าหลุด นายไม่รักฉันแล้ว ทุกอย่างมันหนักหนาเกินไป ฉันก็เลยหนีมา ก็เท่าที่เร็วได้ด้วยรองเท้าเชือกหลุดนะ ทันทีที่ฉันถึงบ้าน ฉันก็โทรหามินดี้แล้วก็เล่าทุกอย่างให้ฟัง ฉันดีใจมากที่มีพี่สาวอยู่ พระเจ้าช่วย เขาทำอะไรนะ เหมือนเขาไม่แคร์เธออีกแล้วเลยอะคิดอย่างนั้นเหรอ เขาคงจะไม่ ถ้าเขาแคร์จริง เขาคงจะวิ่งตามแล้วล่ะ แต่เขากลับปล่อยเธอเดินเชือกหลุดกลับบ้าน มินดี้พูดถูกไม้เย็นชากับฉันขึ้น คำสาป3 ปีมีจริงด้วย ตอนนี้ฉันจะทำยังไงดีล่ะ มีอยู่อย่างหนึ่งเธอต้องลองใจเขา ฉันรออยู่ตรงนี้มาชั่วโมงหนึ่งแล้วไมค์ก็ยังมาแล้วนั่น นี่ไอเดียของมินดี้ แกล้งทำเป็นว่ารถเสียแล้วก็โทรเรียกไมค์มาช่วย ว้าวเก่งจังเลย ฉันคงได้ยืนอยู่คนเดียวแน่ถ้าไม่มีนายนะเธอเรียกคนอื่นมาก็ได้นะ ไม่ก็เรียกอู่ซ่อม รถนี่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรอะช่างมันเถอะ แต่นายเป็นแฟนฉันนะ ใช่ แฟนหนุ่มที่ยุ่งมากแถมยังอยู่อีกรัฐหนึ่งแต่ยังไงก็ต้องไปแล้ว สัปดาห์หน้าฉันต้องเลื่อนนัดด้วย มีงานรออยู่อีกเพียบเลย แล้วไมค์ก็ไป ปล่อยให้ฉันกลัวว่าจะเสียเขาไปยิ่งกว่าเดิม ไปกันอย่างนี้เลยเหรอ สภาพแวดล้อมใหม่เปลี่ยนเขาไปมากกว่าที่คิดอีกนะ โคลอี้เธอต้องแทรกเข้าพื้นที่ของเขาก่อนที่เธอจะเสียเขาไปตลอด ฉันเลยแอบเข้าไปในหอของเขา และเปลี่ยนจากห้องเด็กเนิร์ดเป็นห้องหวานๆสุดชิค ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าซ่อนดีกว่า อย่าให้เขาเห็นเร็วๆแล้ว มีไม้มา แต่ฮึใครมาด้วยน่ะ โอ้โห โรแมนติกเชียวนะ แล้วอีกคนนึงก็เริ่มถอดเสื้อผ้า ฉันพุ่งออกมาจากตู้เสื้อผ้าพร้อมจะมากดมารหัวใจให้ลงไปที่พื้น แต่รอเดี๋ยวก่อนนะ นี่มันผู้ชายนี่ รูเมทไมค์ชื่อกัส โคลอี้เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ขอโทษนะ ฉันแค่อยากจะเซอร์ไพรส์นายและชวนนายไปเดทกับฉันวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือเมื่อไหร่ก็ได้ที่ว่าง ฉันบอกแล้วว่าสัปดาห์นี้ยุ่ง พรุ่งนี้มีตรวจผลงานนะ งั้นแปลว่าฉันกวนนายเหรอ ไม่ต้องการฉันแล้วเหรอ นี่ใช้บัตรของฉันแล้วก็ไปดูการตรวจผลงานกับไม้ได้นะ ให้เป็นเดทเด็ดๆเลย นายใจดีมาก ขอบคุณมากเลยนะ ก็เอาเป็นว่าแผนแทรกซึมของฉันสำเร็จแล้วล่ะนะ <laughs> วันถัดมา ฉันก็ไปที่พื้นที่ทางเทคนิคกับไม้แล้วก็ติดเขาแจเลย ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้บ้าง โคลอี้อย่าแตะอะไรนะ โอเคมา ไม้อยู่นี่เองนายต้องมาดูนี่นะเธอลากเขาออกไป แล้วนี่เธอยิ้มเย้ยฉันเหรอ เฮ้ย เป็นผู้หญิงนิสัยเสียจริงๆ เธอพยายามจะแยกเราจากกันเห็นๆฉันไม่ปล่อยให้เธอรอดไปได้หรอก เดี๋ยวจะให้เห็นเลยว่าฉันคู่ควรกับเขาน่ะ ตอนที่ลีอาน่าอยู่คนเดียว เดินไปมาพร้อมกับแว่น VR ฉันก็เดินไปบอกเธอว่าอย่ายุ่งกับแฟนฉัน อ้าว อยู่นี่เอง อยู่ห่างจากไม้ซะ เธอรู้ไหมว่าเขามีแฟนอยู่แล้วอะ เธอก็แค่ยายบื้อขี้ตื้อที่เขาแสนดีจะไม่กล้าเลิก ฉันสิเหมาะสมกับเขาไม่ใช่เธอนะ ฉันเป็นผู้จัดพอดแคสต์ที่ดังที่สุดในโซเชียลเลยนะ แต่มือที่สามอย่างเธอมาว่าฉันบื้อเหรอ เดี๋ยวจะให้ทุกคนรู้ว่าเธอมันนิสัยแย่ขนาดไหนน่ะ จริงอะกลัวกลัวทำอย่างกับฉันจะกลัวเรื่องสาวขาเมาน่าสมเพชกล้าดีนักนะ ฉันผลักเธอแล้วก็ทันใดนั้น เปรี้ยง แว่นของเธอแตกกระจายบนพื้น ไม่นะ ไม้บอกไม่ให้แตะต้องอะไรนี่นะ เธอมาทำอะไรที่นี่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันขอโทษนะโคลอี้ ฉันก็รู้ว่าเธอไม่โอเคกับเรื่องนี้ แต่ฉันเป็นเพื่อนร่วมทีมของไม้ แล้วเราต้องคุยกันเยอะ ระหว่างเราไม่มีอะไรนะ เธอตื่นตูมไปเองอะแล้วเธอก็วิ่งหนีไปทั้งน้ำตาเหมือนไม่ผิดเลย เธอโกหก ฉันไม่ได้พูดนะ เธอพูดว่าเธออยาก โคลอี้พอแล้ว ฉันยุ่งเกินจะมากังวลว่าเธอจะก่อเรื่องอะไรต่อแล้วนะ ฉันว่าเราควรจะห่างกันสักพัก เขาเอาบัตรผ่านของฉันไป ปล่อยให้ฉันรู้สึกเหมือนกับโลกถล่มลงมา หลังร้องไห้จนน้ำตาท่วมบ้าน ฉันก็ตัดสินใจแก้ไขให้ถูก ฉันโยนอีโก้ทิ้งไปแล้วก็แชทหาเขาก่อน แต่ก่อนจะส่งไป ฉันก็ได้ข้อความจากไม้ว่า เขาขอโทษ แล้วเราจะไปเที่ยวฉลองครบรอบ3 ปีกัน แปลว่าเรายังไม่เลิกกัน และคำสาปไม่เป็นจริง ฉันต้องเลือกชุดที่จะแพ็คใส่กระเป๋าแล้วล่ะ ฉันแพ็คทุกอย่างและพร้อมจะไปพักร้อนแสนวิเศษแล้ว นี่มันต้องโรแมนติกมากแน่ๆ แต่ทันใดนั้นเลียนาก็รีบวิ่งมาหาเราแล้วก็ใช้แขนกอดไม้หมาที่ฉันเลี้ยงชื่อว่าโนวามันเสียแล้ว ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวไม่ได้ ฉันตายดีกว่า ยายจอมโกหกนี่ทำเสียเรื่อง ไม้ไม่รู้จะพูดอะไรเลย เธอก็เลยขึ้นไปนั่งเบาะหลังโดยที่ฉันไม่อนุญาต ไม่มีปัญหา คนยิ่งเยอะยิ่งดี ฉันชวนพี่สาวมาจอยด้วย มินดี้มีประโยชน์มากเลยค่ะ เขามาขัดเสมอทุกครั้งที่ลีอาน่าเข้าหาไมค์แต่ลีอาน่ากลับยิ่งหน้าด้านมากขึ้นเรื่อยๆ เธอตามไม้แจแล้วก็กล้าดีไปนอนข้างๆเขา เหมือนกับฉันไม่มีตัวตน แถมกินไอศกรีมของเขาอีก ที่แย่หนักก็คือแฟนสุดบื้อของฉันก็ไม่ขัดข้องอะไรเลย แม่นี่ร้ายกว่าที่คิด เธอต้องเล่นหนักขึ้นแล้วนะ คืนนี้สวยมากเลยล่ะค่ะ แต่ยายลีอันน่าจอมจุ้นก็ตอมไม้หึงเลยล่ะ แล้วเธอก็เริ่มคุยเรื่องฟิสิกส์ และเขาก็คุยติดลมเพลินจนเหมือนว่าฉันไม่มีตัวตนน่ะ จะทำยังไงให้ลีอันน่าเห็นว่าไม้รักฉันไม่ใช่เธอ ก็ฉันไม่ชัวร์แล้วว่าเขาจะยังรักฉันไหมโคลอี้โคลอี้โคลอี้เธออยากได้ความสนใจมากๆจนพร้อมทำตัวเองเจ็บแล้วนะ เธอเจ็บแล้วเพราะว่าหล่อนเลย นี่ครบรอบ3 ปีของเธอนะ แต่หล่อนกลับสแลนหน้ามาเหมือนที่ชอบทำฉันว่าหล่อนไม่มีหมาด้วยซ้ำน่ะ ฉันหลบตาหนีจากน้ำตาปลอมๆของลีอาน่าไปมองไม้ที่ดูงุนงง โคลอี้เธอจะทำอะไรกันแน่น่ะ ฉันกลัวว่านายจะหมดรักฉันแล้ว เพราะว่าเราคบกันมา3 ปีแล้ว เราสนใจเรื่องต่างกัน และฉันอดรู้สึกไม่มั่นคงเรื่องเราไม่ได้ ถ้าเธอยังทำตัวแบบนี้ ก็ฉันก็ไม่มั่นใจ ฉันคิดถึงอนาคตของเราเหมือนกัน และฉันก็คิดว่าถึงเวลาที่เราจะ โอ๊ยไม่เป็นอย่างนั้นไม่ได้นะ ฉันว่าฉันท้อง เรากลับมาเมื่อ2 วันก่อนแล้วไมค์ก็ยังไม่ติดต่อมาเลยคำสาปเล่นงานฉันแล้ว และฉันเสียเขาไปแล้ว ฉันไม่น่าโกหกเรื่องลูกเลย การเลิกกันครั้งนี้จะได้ไม่ชวนหน้าแห้งมาก แบบนี้ต้องชอบแก้เครียด ฉันก้าวออกจากบ้านไปก็เจอไม้พร้อมกับกระเป๋าเดินทางใบโต โคลอี้ฉันทิ้งโครงการแล้วก็เลิกเรียนแล้ว ฉันจะดูแลเธอ ดูแลพวกเธอนะ ไม้เดินไปรอบบ้านเพื่อทำให้บ้านนี้เหมาะกับคนท้อง พอทิ้งพวกอาหารขยะกาแฟแล้วก็รวมถึงมายองเนส รวมถึงรองเท้าส้นสูงก็โดนเก็บไป และมีเพลงโมซาร์ทเปิดทั่วบ้าน ดูเหมือนว่ามันจะช่วยให้เด็กเป็นอัจฉริยะ เราจะได้มีชีวิตครอบครัวสมบูรณ์แบบ แต่พอฉันเข้าห้องไปที่แล็ปท็อปเพื่อจัดรายการต่อ ฉันก็หาไม่เจอ ฉันถามไมค์และเขาก็บอกว่า ฉันเก็บไปพร้อมกับส้นสูงเครื่องสำอางหนังสือไว้ในห้องเก็บของแล้วนะ เธอไม่ต้องการสิ่งยั่วยุหรอก มีแค่ฉัน เธอกับลูกเราจากนี้ไป ไม่มีรายการวิทยุการเรียนหรือว่าเพื่อน เรามีลูกกันเยอะๆแล้วก็แก่ไปด้วยกันที่นี่ ฮะ ฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะ พวกเราไม่ควรมีใครใช้ชีวิตไม่คุ้มหรือว่าทิ้งความฝันหรอกใช่ไหม ฉันอาจไม่มีแล็ปท็อปแต่ฉันก็ยังมีมือถือ สวัสดีค่ะ หัวข้อวันนี้คือแซลลี่เพื่อนฉัน อีกแล้วเธอโกหกว่าท้อง แฟนหนุ่มจะได้ไม่ทิ้งเธอ เธอควรโกหกต่อหรือว่าบอกความจริงดี ครั้งนี้ทวิงเคิลสตาร์มาอีกแล้ว ฉันรู้ว่าเธอเป็นเด็กกล้าหาญมาตลอด ไม่กลัวที่จะยอมรับความผิดพลาดและแก้ไขให้ถูกต้อง เธอควรจะบอกความจริงกับแฟนหนุ่ม และบอกว่าเธอรักเขาขนาดไหน ฟังดูเจาะจงแปลกๆ ใครกันนั่นเนี่ย อันที่จริงบับบับบัสเรารู้จักกันนะ ฉันไม่ทันได้ถามอะไรเพิ่มทวิงเคิลสตาร์ก็ออฟไลน์ไป ไม่ว่าจะใครก็พูดถูกต้องแล้ว ฉันเดินลงไปชั้นล่างเพื่อคุยกับไมค์แต่เขาไม่อยู่ แต่จู่ๆมินดี้ก็โผล่มา เธอที่ตรวจครรภ์พร้อมกับขวดโค้ก ก็แค่เอาจุ่มลงไปแล้วเครื่องหมายบวกก็จะขึ้นมาเผื่อไม้กังขาเรื่องเด็กนะไม่ต้องหรอกฉันจะบอกความจริงแล้วเธอแน่ใจเหรอทำไมโกรธล่ะฉันหยุดคิดนิดหน่อยไม่แม้จะน่ากลัวฉันก็ทำแบบนี้ไม่ได้แล้ว ฉันออกไปหาไม้เพื่อบอกความจริงเขาอยู่ที่ไหนกันนะต้องอยู่แถวนี้สักแห่งแหละเลียนาทำไมไม่อยู่กับไม้ล่ะไม้ขอโทษนะแต่โคลอี้ไม่ได้ท้องเธอยอมรับในรายการของเธอนายไม่ควรอยู่กับคนที่กุเรื่องโกหกแบบนั้นน่ะ คนอย่างฉันไม่นะ ฉันพลาดโอกาสบอกความจริงเขาเองแล้วตอนนี้ไม้ไม่คุยกับฉันอีกแล้วแน่โคลอี้เดี๋ยวฉันหันไปเจอสายตาผิดหวังของเขาไม่ได้ ฉันจะไปโทษใครหรือมือที่สามหรือคำสาบานว่าทำพวกเราแตกหักกันไม่ได้ ดีค่ะฉันรู้ว่าอันนี้นอกตารางแต่ฉันอยากจะคุยกับพวกคุณสาวคนที่ฉันเล่าให้ฟังเมื่อวานแซลลี่น่ะก็นั่นฉันเองฉันแกล้งท้องเพื่อยื้อความสัมพันธ์แต่ตอนนี้แฟนเกลียดฉันแล้วฉันกลัวคำสาป3 ปีจนทำให้ฉันกลายเป็นปีศาจจอมขี้หึงไปไม่ต้องลาออกเพราะว่าฉันเห็นแก่ตัวที่คาดหวังให้เขาใช้เวลาทุกนาทีที่มีกับฉันเขาก็ต้องใช้ชีวิตตัวเองเราทั้งคู่เลยเวลาที่ห่างกันทำให้เวลาที่อยู่ด้วยกันน่าตื่นเต้นขึ้นและให้รักเราร้อนแรงขึ้นตอนนี้เราเลิกกันแล้วแล้วมันเป็นเพราะฉันเอง ใครบอกว่าฉันอยากเลิกน่ะนายพูดเองนี่ว่าคิดเรื่องอนาคตของเราแล้วและตัดสินใจแล้วอะเธอรู้ไหมหลังแผนงี่เง่าของเธอรวมถึงเรื่องแกล้งท้องเนี่ยฉันก็ยังรักเธอมากๆอยู่ดีนะเรื่องที่ฉันตัดสินใจก็คือโคลอี้รูทเอวานสันเธอมันคนเพี้ยนงี่เง่าและไม่เหมือนใครแค่คิดว่าชีวิตจะขาดเธอก็ทนไม่ไหวแล้วแต่งงานกันนะค่ะแต่ไม่หลังเรามั่นกันนายคงจะกลับไปเรียนต่อทำโครงการฝึกงานและอื่นๆนายไม่ต้องอยู่กับฉันตลอดเวลาหรอกนะอ้าวฉันนึกว่าเธอชอบนะเราจะได้อยู่ด้วยกันทั้งวันและมีลูกดกจนตั้งทีมฟุตบอลได้เลยไงเย็นนะแค่อำเล่นเองฉันรู้ว่าเธอโกหกเรื่องลูกมาตั้งแต่แรกแล้วคุณปู่เธอบอกนะปรากฏว่าทวิงเคิลสตาร์ไม่ใช่ใครที่ไหนคือปู่ของฉันเองท่านเห็นว่าฉันต้องการคำแนะนำและพยายามช่วยชี้แนะไม้แค่เล่นไปตามน้ำเพื่อแหย่ฉันนะคะ ไม่รู้เลยว่าแฟนหนุ่มสุดเนิร์ดจะขี้เล่นแบบนี้หรือต้องเรียกว่าว่าที่สามีดีนะ